บารมีให้รีบสร้างเป็นหนทางให้เฮืองฮุ่ง ให้เจ้ารีบหมายมุ่งแสงพระธรรมที่ดีงาม อย่าสิมัวมองข้ามผลบุญภายในจิต ให้หมู่เจ้านั้นลองคิดพิจารณาต่อผลกรรม อย่าสิมัวซอกซ้ำนำภาวนาเข้าไปก่อน อย่าฟ้าวรีบเมือนอนให้ถอดถอนสอนใจ บ่แม่นหยังอื่นไกลคือสอนตนให้พ้นทุกข์ ให้หมู่เจ้ามีความสุขในพระธรรมที่นำทาง สารคดีจาริกในป่าใหญ่ จัดทำโดยพระนวภัทร ฐานวโร หลวงพี่เลโก้ หากเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว ในสมัยพุทธกาล เราจะเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยอัครสาวก หมู่สงฆ์สาวก ออกก้าวเดินไปตามหมู่บ้านและป่าเขาลำเนาไพร การจาริกธุดงค์ในสมัยนั้น ไม่ใช่เพียงการเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่เป็นการเผยแผ่แสงสว่างแห่งธรรม และการฝึกฝนตนเองอย่างเข้มงวด พระพุทธองค์ทรงวางรากฐานการถือธุดงควัตร หรือข้อวัตรปฏิบัติ เพื่อกำจัดกิเลส เช่นการอยู่โคนไม้เป็นวัตร การถือผ้าบังสุกุล หรือการฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อ ท่านทรงสอนให้พระสงฆ์เป็นผู้ไม่มีบ้าน เพื่อให้ใจไม่มีความหวงหาอาทร การจาริกธุดงค์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละในความสบายส่วนตน เพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุดของชีวิต แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ถึงแม้โลกจะเข้าสู่พุทธศักราช 2569 ที่ความสะดวกสบายอยู่เพียงปลายนิ้วมือ แต่การออกจาริกธุดงค์ของพระสงฆ์ในปัจจุบัน ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงรบกวน การออกจาริกธุดงค์คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจและฝ่าเท้า อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสายลม แสงแดด เพื่อให้จิตใจเกิดความเบาสบาย การค้นหาตนเองภายในจิตใจ เป็นสิ่งที่นักบวชต่างก็ต้องพากันฝึกฝน แต่จะขัดเกลาจิตใจตนเองได้มากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละองค์ ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงผืนแผ่นดิน คือการฝึกสติให้รู้เท่าทันกายและใจ พระสงฆ์ที่ออกจาริกในวันนี้ ท่านไม่ได้เดินเพื่อประกาศตน ไม่ได้แสวงหาลาภยศสรรเสริญ ชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่กลับแสวงหาความสงบ ความสันโดษ และความฝึกฝนตนเอง เพื่อฝึกฝนความอดทนทั้งกายและจิตใจ ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่พบเห็น การเห็นพระสงฆ์เดินจาริกด้วยอาการสงบสำรวม เป็นการปลุกศรัทธาที่หลับใหลให้ตื่นขึ้น ทำให้ผู้คนได้ฉุกคิดว่า ความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้เกิดจากการสะสม แต่เกิดจากการเสียสละและปล่อยวาง ในทุกเช้าที่แสงของพระอาทิตย์ส่องสว่างไสวขึ้นมา การหย่อนข้าวเหนียวร้อนๆ ลงในบาตรพระ ไม่ใช่เพียงการทำตามประเพณี แต่เป็นการส่งต่อลมหายใจให้กับพระพุทธศาสนา ข้าวทุกเมล็ดที่พระสงฆ์ได้ฉันเพื่อยังชีพนั้น แรงจากร่างกายที่เกิดจากอาหาร จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานในการศึกษาพระธรรมคำสอน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป บุญคุณของข้าวนั้นจึงยิ่งใหญ่นัก เพราะข้าวเพียงหนึ่งหยิบมือ จะกลายเป็นพลังงานให้พระสงฆ์ได้สร้างบุญบารมี และเป็นเนื้อนาบุญให้แก่โลกได้กลับมาพึ่งพิงทางจิตใจ การจาริกธุดงค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น ไม่ใช่เรื่องของระยะทางเดินไกลหลายกิโลเมตร แต่เป็นการเดินทางไกลของภายในจิตใจ เพื่อข้ามพ้นหุบเขาแห่งกิเลสและตัณหา รอยเท้าที่พระสงฆ์ฝากไว้บนผืนดิน คือรอยธรรมที่ย้ำเตือนให้พุทธบริษัทได้รู้ว่า ทุกเส้นทางของความสงบนั้นยังมีอยู่จริง ขอเพียงเรากล้าที่จะก้าวเดินออกจากกรอบแห่งความสบาย เพื่อไปพบความสว่างไสวที่ปลายทางแห่งธรรม โลกุตตรภูมิ